สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ Dcon Prime รัตนาธิเบศร์นะครับผม โครงการนี้จะอยู่กับออยู่ติดกับสถานี MRT ไทรม้าครับ ห้องออกจากลิฟต์มาซ้ายมือนะครับ ห้องแรกเลย จะเป็นชั้น ยี่สิบเอ็ด ครับ เลขห้อง สองสามสี่ทับสามหนึ่งเก้า ตามนี้เลยครับผม ห้องไซส์ ยี่สิบเก้า ตารางเป็น type หนึ่งห้องนอน ระเบียงห้องหันไปทางทิศตะวันออก มองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา อ่า ตัวห้องนะครับ ที่นี่ทุกห้องเลยเวลาเราเข้ามาผมให้ดูก่อนโทษที ห้องเนี่ยเข้ามาจะเป็นระบบดิจิตอลล็อก คือเราสามารถกดรหัสเข้ามาก็ได้ หรือว่าจะใช้การ์ดแตะเข้ามาก็ได้นะครับ ในห้องเข้ามาก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อน ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ตามนี้เลยครับ มีโซฟานะครับไซส์สองที่นั่ง มีโต๊ะตัวข้างโซฟา แล้วก็ มีแอร์หนึ่งเครื่องในห้องนั่งเล่นครับ ทีวีจะเป็นตัว ทีวีชาร์ปนะครับ จะเป็นตัวสมาร์ททีวีเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ แต่ว่าในห้องไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เราต้องติดตั้งเพิ่มต่างหาก แล้วก็ ชั้นวางทีวีนะครับ ก็จะเป็น built-in มาจากโครงการเลย ให้มาพร้อมกับชั้นวางรองเท้าข้างๆ ชั้นวางทีวี นี้ให้ตามนี้เลย โซนห้องครัวจะมีกระจกฉากกั้นนะครับ กั้นแยกระหว่างห้องครัวและห้อง นั่งเล่นครับผม ซึ่งจะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องกลิ่นเวลาเราทำกับข้าวเลย ก็จะมีตู้เย็นให้หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็มีโต๊ะทานข้าวพร้อมกับเก้าอี้ตามนี้เลยครับผม ตัวเคาน์เตอร์ครัวพร้อมกับชั้นวางของตรงนี้ก็ built-in ให้สวยงามเลย ระเบียงห้องก็จะมี เครื่องซักผ้าให้หนึ่งเครื่องนะครับผม แล้วก็วิวห้องอ่าตามนี้เลยครับผม วิวระเบียงโดนแดดช่วงเช้ามองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาตามนี้เลย ถัดมานะครับก็จะเป็นในโซนของห้องนอน ห้องนอนเนี่ยก็ เนี่ยตามนี้เลยครับผม ห้องนอนก็จะมีที่นอนพร้อมฟูกนอนไซส์ห้าฟุตครับผม พร้อมกับแอร์หนึ่งเครื่องนะครับในห้องนอน แล้วก็ มีตู้เสื้อผ้าที่ built-in มาจากโครงการนะครับ แบบบานเปิดสูงชนฝ้าเลย พร้อมกับตัวโต๊ะเครื่องแป้งอ่าติดให้ด้านข้างอย่างนี้เลย ความพิเศษของห้องนี้คือจะมีโต๊ะทำงาน built-in ที่ วิวมองเห็น แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็แดดช่วงเช้านี่ ตรงนี้สวยมากๆครับผม ห้องน้ำสุขภัณฑ์ก็จะเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ที่โครงการให้มา ตัวอ่างอาบน้ำก็จะมีตู้เก็บของแบบกันน้ำให้ด้วย แล้วก็สุขภัณฑ์พร้อมกับแยกโซนแห้งโซนเปียกนะครับ มีฉากกั้นอาบน้ำ แล้วก็ตรงโซนอาบน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งเครื่องด้วย ห้องนี้คอนโด Dcon Prime รัตนาธิเบศร์นะครับ ติดสถานีรถไฟฟ้า MRT แยก ไทรม้า MRT ไทรม้าครับ โทษที ชั้น ยี่สิบเอ็ด ขนาดห้อง ยี่สิบเก้า ตารางเมตร ราคาปล่อยเช่าที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง ก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทร หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม